สัมมาทิฏฐิคือปัญญาเห็นชอบ เมื่อเรามีปัญญาเห็นชอบเนี่ย มันจะทำให้เราแยกแยะดีชั่วนั่นนะ เวลาเรามีครอบครัว นะคนรักคู่ครอง ใหม่ๆก็รักกัน แต่อยู่นานไปเขาเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ ถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิมีปัญญาเห็นชอบเราจะไม่ยึดแล้ว เพราะถึงเวลาแล้วเนี่ย คนเรามันก็ห้ามจิตห้ามใจกันไม่ได้นะ <coughs> นะ เพราะว่าสมัยนี้มันยุคโซเชียลมันยุคอะไรมันเปลี่ยนแปลงมันไวนะคะ มันเปลี่ยนแปลงไวอะไรอะไรมันก็อยู่ในความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราปรับจิตปรับใจให้เข้าสู่สถานการณ์ยุคโลกาภิวัตน์อย่างเงี้ย บางทีคนรักคู่ครองนะ ถ้าสมัยก่อนก็จะมีคุณธรรมสูงแน่นแฟ้น จะทำอะไรก็จะกลัวบาปเกลียดชั่วกลัวบาป แต่คนสมัยนี้นะเมื่อเราไปเจอคนรักคู่ครองที่ไม่เกลียดชั่วไม่กลัวบาปทำอะไรตามใจตนเองนะคะ ไม่มีหิริโอตตัปปะ ไม่มีพรหมวิหารสี่เราต้องยอมรับความเป็นจริงนะ สิ่งต่างๆที่เราได้เจอได้พบตรงนี้คือเราทำกับเขามาอดีตชาติ มันเป็นกรรมข้ามภพข้ามชาตินั่นเอง ฉะนั้นเมื่อลูกได้รับความผิดหวังจากคู่ครองจะเป็นสามีภรรยาหรือว่า ใครก็แล้วแต่นะคะ ที่ทำให้เราผิดหวังรู้สึกไม่สมหวังหรือรู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบนะตามที่เราคิดเองนะ อันนั้นแหละสมควรสมเหตุสมผลให้เราถอยออกมาเลย ถ้าสมมติว่าสามีภรรยาเราออกไปนอกใจไปมีคนอื่นไปมีคนใหม่โดยหายไปหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือโทรมาแจ้งว่าขอเลิกขอไม่เอาแล้วอะไรพวกนี้นะ ถ้าลูกเป็นคนที่ มีสัมมาทิฏฐิลูกจะยิ้มให้ตนเองเลยนะ ต้องขอบคุณว่าเงี้ยขอบคุณเขาที่เดินออกจากชีวิตเราไป ให้คิดอย่างนี้นะ ตรงนี้ถ้าพูดถึงธรรมะกฎแห่งกรรมของธรรมะคือเขาให้เราเนี่ยอยู่คนเดียวอิสระเสรี ไม่ต้องมาแบกขันธ์ห้าคนอื่นนะ อันนี้มันเป็นสิ่งดีมาก ถ้าใครที่ถูกสามีภรรยานะคะ ตัดรักหักสวาทออกไปเดินออกจากชีวิตไปโดยไม่แยแสไม่มีเยื่อใย จงรีบขอบคุณตนเองนะคะ กราบตนเองเลย ขอบคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอบคุณสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริงว่าเราได้อยู่คนเดียวแล้ว เราจะได้ไม่ต้องแบกขันธ์ห้าใครแล้ว นี่นะ ฟังให้ดี ถ้าลูกเข้าสู่ทางธรรมแล้วเนี่ย ลูกไม่ได้ยินอย่างนี้แล้วเนี่ย ให้ลูกยิ้มเลย ลูกผู้โชคดีนะ ลูกไม่ต้องมาแบกขันธ์ห้าใคร ไม่ต้องมาทำเนื้อทำตัวให้เขานะคะ จะต้องถ้ามีคู่มันต้องจัดเนื้อตัวจัดร่างกายทำอะไรให้มันถูกใจเขาไง เอาอกเอาใจทุกอย่าง จะเป็นการกินการอยู่การหลับนอนการใช้ชีวิตอะไรทั้งหลาย ต้องมีความคิดเผื่อคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา ยิ่งเรารักเขามากจะทำอะไรก็ได้ให้มันถูกใจเขานี่แหละจะทุกข์มาก เราจะเป็นทาสเลยนะคะจะเป็นทาสของความดีตรงนั้นจะแบก คุณงามความดีแบก ให้เขารักนั่นเองนะคะแบกความรักความหลงจะทำทุกอย่างโดยไม่นึกถึงว่าจะเหนื่อยจะเหน็ดจะเหนื่อย จะต้องทำมาหากินจะต้องหาเงินจะต้องทำเตรียมเนื้อเตรียมตัวเพื่อให้เขาได้รักเราเพื่อให้เขาได้เห็นเรามันสวยมันงามมันหล่ออะไรทั้งหลาย นี่แหละ ถ้าใครถูกตัดรักหักสวาทนะคะคู่ของเราเดินหนีไปเราไม่ได้เป็นผู้ทำชั่วแล้ว เราเป็นผู้ถูกกระทำอันนั้นคือโชคดีเป็นผู้โชคดี เราไม่ได้ทำชั่วไม่ได้ทำผิดสัญญาแต่เราถูกเขาทำนะคะ อันนี้เราเป็นการชดใช้หนี้นะคะชดใช้หนี้แล้วเต็มๆเลย นะคะขอให้ภูมิใจนะคะภูมิใจในการได้ชดใช้หนี้ตรงนี้นะ เราจะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเพื่อตนเองแล้วทีนี้มาปฏิบัติธรรมก็ไม่ต้องแคร์ความรู้สึกของคนใกล้ตัวแล้วว่าไม่ได้สนใจไม่ได้ทำกับข้าวให้หรือไม่ได้หาเงินให้ใช้หรือไม่ได้ทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อเขาน่ะมันไม่มีแล้วนะคะจะทำให้จิตโล่งจิตว่างนั่นเอง ผู้โชคดีนะคะที่ถูก คู่ครองเดินออกจากชีวิตขอให้เป็นอย่างนี้นะขอให้ลูกคิดอย่างนี้นะ ตรงนี้แหละธรรมะจัดสรรเพราะว่าธรรมะเขาให้เราเดินคนเดียวไง ถ้าเราเดินคนเดียวนะคะมันจะไม่มีอุปสรรคขัดขวางนะคะจะไม่มีสะดุด นะความรู้สึกอะไรทั้งสิ้น ถ้าเรามีคู่นี้เราอยากจะออกมาปฏิบัติอยากบวชอยากทำอะไรอยากจะเข้าคอร์สมันยังมาไม่ได้เลย มันจะต้องขออนุญาตเขา หรือเขาอนุญาตก่อนไม่งั้นจะมาทะเลาะเบาะแว้งกันอีกหรือว่าเรารักเขาจนเกรงใจนั่นเองนะคะรักเขามากนะอยากจะให้เขาได้รับความพอใจนั่นเอง นะ ผู้ที่นะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะคะถูก ตัดรักหักสวาทถูกทอดทิ้งจงรีบขอบคุณตัวเองแล้วก็มาเจริญอานาปานสติเลย เอาโอกาสทองลูกจะเข้าสู่กระแสธรรมได้ง่ายขึ้น ถึงเวลาแล้วที่ลูกจะจัดการขันธ์ห้าเราเอง นะไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์ความสัมผัสรสรักรูปรสกลิ่นเสียงที่เขานะป้อนให้เราหลงนั่นนะมันเป็นแค่ของสมมุติ มันเป็นมายานะคะมันเป็นของสมมุติมันเป็นมายา เราได้อิสระจากของสมมุติแล้วอิสระจากมายาแล้วไม่แบกขันธ์ห้าของใครอีกแล้ว เพราะการแบกขันธ์ห้าตนเองก็ทุกข์อยู่แล้ว พอคนอื่นมาให้เราแบกอีกเนี่ยทุกข์มากยิ่งขึ้นเป็น 2-3 เท่าเลย ใจเขาเราก็ control ไม่ได้ นะยิ่งใจเขาเป็นคนวิปริตวิปลาสเอาแต่ใจตนเองเราจะทุกข์มากมายเลยนะคะคนที่มีจิตวิปริตวิปลาสอะไรก็ไม่ถูกใจอะไรก็ไม่ถูกใจเราคิดว่าดีแล้วเขายังไม่เห็นดีนั่นเอง ฉะนั้นโชคดีที่สุดนะคะลูกโชคดีที่สุด ทั้งหญิงทั้งชายที่ถูก นะคนรักถอยออกไปหนีออกไปนะคะจะไปมีใหม่หรือมีไม่มีเรื่องของเขาอย่าไปติดตามนะคะ ให้กลับมาดูลมหายใจให้ดูนะเวทนาให้ดูความรู้สึกของเราตรงนี้ เราจะเข้าสู่การบรรลุธรรมเข้าสู่ความอิสระของจิต เข้าสู่จิตอิสระจิตนิพพานนั่นเองเข้าสู่ความว่าง ว่างจากการแบกขันธ์ห้าของคนรอบข้าง ว่างจากการแบกกิเลสของคนอื่นนะคะกิเลสของเรามันก็หนักอยู่พอแล้วน่ะ เอากิเลสคนอื่นมาแบกอีกนี่แหละ คนไร้คู่คือผู้โชคดี ไม่ต้องแบกขันธ์ห้าใครมันก็มีในคำสอนด้วยนะ อย่าแบกขันธ์ห้าของใครขึ้นมานะมันมีไม่จำไม่ได้ละบทสวดบทไหนไม่รู้นะคะ การแบกขันธ์ห้าเป็นของหนักเด้อนั่นแหละ พอเราอิสระจากตรงนี้แล้วเราจะไปแบกขันธ์ห้าของใครขึ้นมาอีกนะ อย่าไปคว้ามาอีกนะ เราเลี้ยงตัวเองนั่นแหละเพราะทุกคนก็ต้องเลี้ยงตัวเองไม่ต้องการให้ใครเลี้ยง บางคนนี่ถูก นะถูกมอมเมาว่าเขาจะเลี้ยงเขาจะดูเขาจะให้เงินอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราขาดอิสรภาพเลยทำดี ต้องทำบางทีเขาให้ทำชั่วก็ต้องทำชั่วนะ เพราะว่าเขาจะให้สิ่งแลกเปลี่ยนนั่นเอง เห็นตัวอย่างในโซเชียลในแพลตฟอร์มทั้งหลายที่เราเห็นอยู่นั่นน่ะ นะตัวเราเฉพาะตัวเราเราก็หนักอยู่แล้วทีนี้เอา สัญญาจากคนอื่นมาบังคับตนเองมาบังคับชีวิตให้เราทำอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อที่จะแลกเปลี่ยน นะให้ทรัพย์สินเงินทองหรือให้ลาภสักการะอะไรก็แล้วแต่ เรากดดันมากมายเลยกลายเป็นคนทำชั่วไปก็มีนะคะในสายตาของคนทั้งโลกก็มีนี่แหละ ขอให้ลูกฉุกคิดนะลูกนะ ฉุกคิดนะอย่ายึดมั่นในทรัพย์สินเงินทองอย่ายึดมั่นในลาภสักการะอย่ายึดมั่นว่าเขาจะมาเลี้ยงดูเราไม่มีทางเราเลี้ยงตนเองอัตตาหิอัตโนนาโถ สองมือและสองเท้าของเราเนี่ยหนึ่งสมองสองมือสองเท้า เราเลี้ยงตัวเองเข้าไปสิเราไม่เลือกงานเราก็เลี้ยงตัวเองได้ แค่เราประหยัดซะกินอาหารที่มันมีใน บ้านในสวนในที่เราอยู่นั่นแหละไม่ต้องไปเข้าไปเมืองกรุงก็ได้ อยู่ตามบ้านนอกอยู่ตามบ้านนาของเรานี่แหละ อยู่ได้แน่นอนคนอื่นปู่ย่าตายายพ่อแม่เราอยู่ได้เราเขายังอยู่ได้มีชีวิตยืนยาวกว่าเราอีกเขาก็ยังอยู่ได้ เราเป็นคนรุ่นใหม่บอกว่าอยู่บ้านนอกไม่ได้ไม่มีงานทำแล้วก็ทำงานในบ้านนั่นแหละ ปลูกผักกินเองสิเลี้ยงขุดสระปลาสิของเหล่านี้มันอาศัยกันได้ ถ้าเราไม่มีกำลังพอแล้วก็อาศัยคนข้างบ้านมีน้ำจิตน้ำใจ มีอัธยาศัยดีไปพูดดีๆไปขอร้องไปอะไรให้เขามาช่วย นะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่บ้านช่องห้องหอที่มันผุพังหลังคายุบอะไรที่ลูกปรึกษาแม่น่ะ เราก็ไปขอแรงถ้าอยู่บ้านนอกเนี่ยไปขอแรงกันได้ไหว้แวนกันเนี่ยได้เราต้องไปช่วยเขามีน้ำใจต่อเขา ถ้าเรามีน้ำใจเราไม่อดอยากนะคะ มีเพื่อนบ้านที่ดีเรามีดีกับเขาแล้วเขาดีกับเราช่วยแรงกายนี่แหละนะคะช่วยความคิดช่วยสติปัญญาช่วยแรงกาย อยู่บ้านนอกอยู่บ้านนาอยู่ที่ชนบทจะมีความสุขปลอดภัยแน่นอนคนก็จะมีน้ำใจต่อกัน แต่ถ้าไปสังคมเมืองกรุงมันจะต่างคนต่างอยู่นะคะต่างคน ถึงแม้หาเงินได้ก็จริงนะคะ แต่ละวันหาเงินได้ก็จริงแต่รายจ่ายเราเยอะกว่าสุขภาพเราจะแย่ลงด้วย มันต่างกันนะ คุณภาพชีวิตอยู่บ้านนอกไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินวันไม่มีเงินรายได้อะไรแต่เราใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกเราทำได้ อยู่กับลมหายใจยิ่งปลอดภัยที่สุดเพราะว่าอากาศสะอาดบริสุทธิ์อยู่กับอาหารรอบริมรั้วนั่นแหละอยู่อาหารตามทุ่งตามนาตามสวนนั่นแหละมันก็อยู่ได้ นะคะเรามีอัธยาศัยต่อคนรอบข้างมีน้ำใจต่อเขาไปช่วยเหลือเขาเขาก็ช่วยเหลือเราเห็นแล้วยังลูกทั้งหลาย ขอให้อยู่ในชนบทบ้านนอกบ้านนาของเราปลอดภัยชีวิตทุกอย่างสูงสุดจะต้องคืนสู่สามัญ พระพุทธองค์บอกเลย สอนทุกวันนี้สอนให้พวกเราคืนสู่สามัญนะอย่าจิตใจทะเยอทะยานนะ อย่ายึด ทรัพย์สมบัติยึดทรัพย์สินเงินทองยึดหน้ายึดตายศถาบรรดาศักดิ์นำมาเป็นของประกอบชีวิตนะ เมื่อเราอยู่สูงสุดคืนสู่สามัญเราจะพบความอิสรภาพของจิตพบความอิสระของจิตแน่นอนจิตนิพพานก็อยู่ตรงสามัญนี่เองอยู่ตรงธรรมดานี่เอง ใครจะอยู่สูงเฉียดฟ้ายังไงก็แล้วแต่ต้องคืนสู่สามัญจึงจะเข้าสู่จิตนิพพานจิตอิสระ ขอให้ลูกทุกรูปทุกนามมีสติปัญญาตรงนี้สัมมาทิฏฐิอยู่กับลมสูดลมกลั้นลมปล่อยลมทำช้าๆทำเบาๆทำลมยาวๆ การเขม่วท้องการทำตัวให้ยืดตัวขึ้นมันได้ลมหายใจเยอะนั่นเองได้สูดลมเข้าไปนั่นเองสูดบ่อยๆสูดทีๆ จิตอยู่ข้างในตลอดเวลาจะส่งจิตออกไปหาเรื่องหาราวนั่นเอง ก็จะทำให้เราคืนสู่สามัญ นะจะอยู่ในลักษณะไหนก็แล้วแต่คืนสู่สามัญกันทั้งหมดเลยทั้งร่างกายและจิตใจคนอยู่ใกล้ตัวก็ได้รับบุญได้รับกุศลมีความสุขไปด้วยเห็นไหมให้ชีวิตให้ทรัพย์สินกว่าคนอื่นด้วยให้พลังชีวิตนั่นเอง ถ้าเราทำอย่างนี้นะเราจะปลอดภัยนะปฏิบัติธรรมก็เข้าถึงธรรมได้ง่ายนั่นเองเพราะว่าเราอยู่ในสามัญเราอยู่ในธรรมชาติอยู่ในความเป็นธรรมดา อยู่ในจิตที่มีจริยางดงามใจดีพูดจาดีร่างกายดีมันจะทำให้บรรลุธรรมได้ง่ายขึ้น มีน้ำจิตน้ำใจมีหิริโอตตัปปะมีพรหมวิหารสี่แล้วก็เข้าสู่การบรรลุธรรม บรรลุธรรมก็คือจิตอิสระจิตเสรีไม่ทำชั่วนั่นเอง จิตไม่ทำชั่วไม่คิดชั่วไม่พูดชั่วนั่นเองนะคะจิตอิสระจิตเสรี จิตว่างก็ว่างจากความชั่วการคิดชั่วการพูดชั่วการทำชั่ว ร่างกายว่างก็ว่างจากน้ำเมาทั้งหลายว่างจากการไปนำของไม่ดีเข้าร่างกายนั่นเองนะคะ ร่างกายว่างจิตว่างนะร่างกายว่างก็คือนำของธรรมชาติเข้าไปในร่างกายพืชผักผลไม้ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ปลูกขึ้นมาเองก็เป็นของธรรมชาติอยู่แล้วจะปลูกจะอะไรหว่านขึ้นมาเองก็เป็นของธรรมชาตินั่นเองไม่ต้องเป็นพืชที่ตัดต่อพันธุกรรมไม่ต้องเป็นพืชที่ดัดแปลงปรุงแต่งกลิ่นสี บางคนมากินอาหารเจอาหารอะไรเนี่ยใช้ พวกเห็ดใช้พวกเต้าหู้เอามาแต่ง เป็นรูปปลารูปสัตว์รูปอะไร นะอยากกินปลาอยู่ดีนะคะทำเป็นรูปสัตว์รูปอะไรทั้งหลายก็ยังอยากกินสัตว์อยู่ดีจิตยังไม่สะอาด เอามาปรุงแต่งแต่งั้นมันก็ยังไม่สะอาดนะคะถ้ากินด้วยคำปรุงแต่งก็ไม่ได้นะคะยังไม่สะอาดนั่นเอง จะกินเต้าหู้ก็เป็นเต้าหู้ล้วนๆนั่นแหละจะกินเห็ดจะกินอะไรที่มันเอามาเขาเรียกว่าเอามาแปลสภาพเอามาแปรรูปให้มันเก็บไว้ได้นานก็ขอให้เป็นรูปธรรมชาติไม่ใช่ว่านำเต้าหู้มาปรุงแต่งเป็นรูปกุ้งรูปปลารูปปูรูปหอยรูปอะไรทำเป็นรูปสัตว์รูปแมวรูปหมามากินอย่างนั้นจิตมันปรุงแต่งนะคะจิตบาปเลยนะคะ กินแมวเข้าไปกินปลาเข้าไปกิน สัตว์ทั้งหลายเอามาเป็นรูปคนกินคนเข้าไปกินเด็กเข้าไป นะใช้เต้าหู้ใช้อะไรปรุงแต่งอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นจิตบาปอยู่ดีนะคะจิตบาปอยู่ดีฉะนั้นอย่าทำนะคะอย่าทำขอให้กินผักก็เป็นผักธรรมชาติกินพืชก็เป็นพืชธรรมชาติตามรูปธรรมชาติของเขานั่นแหละแล้วเราจะปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินทั้งร่างกายและจิตใจก็จะไม่ทำให้เรานะคะมาปรุงแต่งนะคะยังอยากกินสัตว์อยู่นั่นเองนะคะขอให้ลูกทุกรูปทุกนามมีสัมมาทิฏฐิตรงนี้ค่ะ